ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านเข้าสู่รายการถนัดศรีชวนชิมโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัตน์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงสงกรานต์ที่มีหยุดหลายวันที่ผ่านมานี่นะครับ หาอะไรกินลำบากมากคล้ายๆกับวันตรุษจีนในสมัยก่อนๆเมื่อสมัยผมยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มอยู่ หาของกินไม่ได้เลยร้านรวงต่างๆนานาปิดหมด พอมาถึง ทุกวันนี้ สงกรานต์ก็ มีร้านรวงปิดเป็นส่วนมาก แถวแถว ที่ ในเยาวราช ควรจะไม่ปิด แต่ก็ กลับ ไปซะแล้ว เปลี่ยนไป แต่ก่อนนี้เขาจะปิดตอนตรุษจีน แต่เดี๋ยวนี้มาปิดตอนสงกรานต์ ที่เป็นเช่นนี้ผมได้ถามทางร้านหัวเซ็งหง ของเจวราพรว่า ทำไมเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าความเชื่อเก่าๆที่ว่าตอนตรุษจีนเนี่ยถ้าจะใครทำงานทำการเนี่ย จะต้องเหนื่อยไปตลอดปี มันไม่เป็นความจริงซะแล้ว ในเมื่อ ตอนตรุษจีนมีร้านรวงปิดกันมาก ร้านที่เหลือนั้นก็รับเงิน เรียกว่าเป็นกอบเป็นกำทีเดียว แล้วเราจะหยุดตามความเชื่อโบราณได้ยังไง เมื่อเป็นเช่นนี้ ในช่วงตรุษจีน ร้านหัวเซ็งหงจะไม่ปิดครับ จะเปิดขายโดยตลอด ผู้คนก็เรียกว่าเข้าคิวเล่นเก้าอี้ดนตรีกันไปรับประทาน แต่พอมาถึง ตอนสงกรานต์ ร้านหัวเซ็งหง กลับปิดครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า ให้ ลูกจ้างที่อยู่ในร้านปีจำนวนตั้ง 40-50 คนนั้น ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องไปทำบุญทำทาน ไปเซ่นไหว้ บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว คล้ายๆกับเชงเม้งทีเดียวล่ะ แต่ของเรานั้นเป็นการทำบุญทาง พระพุทธศาสนาทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า ช่วงสงกรานต์นั่นแหละครับ เขาจะหยุด นอกจากร้านหัวเซ็งหงที่หยุดตั้ง 7-8 วันหรือ10 วันนั้น ร้านไทยเราก็หยุดครับ อย่างร้านจรูนแดง ที่อยู่ในซอยวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ตรงเชิงสะพานพิบูลสงครามแถวแถวปตอ. นั่นนะครับ เขาก็หยุดตั้งแต่วันที่12จนกระทั่งถึงวันที่20ก็เพื่อจะให้ ผู้ที่ทำงานอยู่ในร้านได้กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง แล้วตัวของเจ้าของร้านเองก็จะได้ถือโอกาสพักผ่อนไปเที่ยวที่โน่นเที่ยวที่นี่กันบ้าง ในยามสงกรานต์ ก็มีผู้ที่ปฏิบัติอย่างนี้อยู่มากมาย ทำให้ หาอะไรกินไม่ค่อยจะได้ เพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราจะไปกินอะไรที่ไหนก็ดี ก็จะต้องโทรศัพท์ถามไปก่อน ว่าปิดหรือเปล่า ถ้าได้รับคำตอบว่าไม่ปิด ตรงนี้แหละ จดเอาไว้ เดี๋ยวจะต้องไปหา แล้วก็ถามไปอีกแห่งหนึ่งปิดหรือเปล่า ปิดค่ะอ้าวปิดก็เลิกกัน ก็จดเอาไว้อย่างเงี้ยว่าที่ไหนปิดบ้างที่ไหนเปิดบ้าง ในบรรดาร้านที่ชอบไปรับประทาน ก็ได้ความว่า ต้องไปหาร้านที่เขาไม่ปิด อย่างเช่น ร้านที่อยู่ในเมืองทองธานีไก่ย่างนิตยา ที่มี อยู่ที่ตรงใกล้ๆกับ อะไรเขาเรียกอะไร ศูนย์สรรพสินค้าหรืออะไรเนี่ยแหละครับ ที่ตรงโลตัสนั่นนะ เชิงสะพาน พระนั่งเกล้า ที่ตรงนั้นมันคับแคบครับไก่ย่างห้วยทับทัน ของนิตยาเขาก็เลย มาเปิดขายที่ในเมืองทองธานี อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบมาแล้ว ที่ตรงนี้ ก็มีที่ทางขยับขยายได้มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นคูหาเดียว ก็มีระเบียง ที่ไม่ได้ติดแอร์ ส่วนคูหาเดียวนั้นเขาก็ จัดเป็นที่รับประทานอาหารถึง3ชั้น ชั้นล่างชั้นลอยและชั้นบน ก็รับ ลูกค้าได้คราวหนึ่งก็100 กว่าคนนะครับ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่อาศัยแห่งหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ปิด ผมก็แวะเวียนไปอยู่โดยตลอดเพราะที่นี่มีปลาช่อนเผา พอกเกลือแล้วก็เผา แล้วกรีดเอาหนังออกมาแบะออกเหลือแต่เนื้อขาว ควันโชมาทีเดียว รับประทานกับ แจ่วที่คล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีผักที่เป็นเครื่องเคียงก็มี พวก มะเขือยาว ต้ม มันเข้ากันดีเหลือเกินครับ พวกผักต้มกับปลาช่อนเผาเนี่ย มีน้ำพริกที่เป็นน้ำพริกคล้ายๆน้ำพริกหนุ่ม เฉพาะอย่างนี้อย่างเดียว ก็อร่อยอร่อยมาก ไปทีไรต้องสั่งทุกที ส่วนไก่ย่างห้วยทับทันนั้นนะ เป็นสูตรของทางศรีสะเกษเขา เมื่อเอามาหมักตามสูตรเดิม ก็จะทำให้ไก่ที่ ย่างนั้นนะ นุ่ม แล้วก็มีรสชาติไม่จืดจืดชืดชืด คล้ายๆกับไก่ย่างต้นตอ ของที่นครราชสีมาที่โคราชหน้าตลาดแม่กิมเฮง เขามีส้มตำ ที่อร่อยอร่อย ข้าวเหนียว ไก่ย่างอันนี้เป็นสูตรสำเร็จ ส่วนพวก น้ำนั้น เขาก็มีแกงอย่างแกงลาว ใส่ปลาร้าหรือไม่ไม่ทราบ เพราะผมไปชอบต้มยำเห็ดโคน ชอบแกงป่าเห็ดโคน สังเกตดูนะครับว่าไม่มีคำว่าปลาเห็ดโคน แต่เป็นเห็ดโคนจริงๆที่มีสนนราคาแพง เมื่อเอาเห็ดโคนที่ ดองเกลือ เอามา ทำแกงป่า นอกจากจะเป็นอาหารประเภท มังสวิรัติแล้ว ก็มีรสชาติที่อร่อยอร่อย ดีกว่าแกงเผ็ดอื่นๆเป็นกอง พวกของต้มต้มยำยำที่นี่เขาก็มีหลายต่อหลายอย่าง ถ้าตบท้ายสุดท้ายก็จะต้องสั่งข้าวผัดปลาสลิด ข้าวผัดปลาสลิดนี้เหมือนกับข้าวผัดหนำเลียบ ที่ร้านวิเศษไก่ย่าง เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ วิเศษไก่ย่างนั้นนอกจากจะมีไก่ย่างแล้วก็มี ของตบท้ายคือ ข้าว อบน้ำเลียบ ที่นิตยาก็มีข้าวผัดปลาสลิด ที่ร้านโตเป็ดย่าง ก็มี ข้าวผัดปู ที่อร่อยอร่อย เห็นไหมครับแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ย เขาไม่ได้ปิดที่ตอนสงกรานต์ เราก็แวะเวียนไปอยู่โดยตลอด อีกแห่งหนึ่งก็คือร้านนัดพบ ที่เมืองนนท์ ไม่หยุดสงกรานต์เหมือนกัน ก็ลูกจ้างอาจจะหาเวลาว่างที่ไม่ต้องเข้า มาทำงาน ไปเล่นสงกรานต์ไม่ต้องไปไหนมาไหนนานไป เพราะเป็นคนเมืองนนท์ทั้งสิ้น บ้านช่องก็อยู่แถบนั้น ร้านนัดพบ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ ของเมืองนนท์นั้น ก็เปิดขายได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่ตรงนี้ก็เป็นที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็น ที่อาศัย ในการรับประทาน เพราะว่า กับข้าว ต้มแกงต่างๆทำตามตำรับเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงแก้ไข อย่างเช่นหน้าหนาวเราก็จะไปรับประทานแกงส้มดอกแคแก้ไข้หัวลม แล้วก็จะเอาเนื้อปลาเนื้อกุ้งสุดแท้แต่คนชอบ ถ้า ชอบน้ำแกงกุ้งก็จะเอากุ้งนั้นนะมาโขลก กับน้ำพริก ทำให้น้ำพริกแกงนะครับน้ำพริกแกงส้ม ทำให้ น้ำแกงข้น ไม่ต้องใส่กุ้งเป็นตัวตัวตามแฟชั่นปัจจุบัน เพียงแต่ปรุงน้ำแกงให้ข้น รสจัด ซึ่งแกงส้มเนี่ย เป็นเครื่องทดสอบฝีมือ ว่า คนนี้มีความชำนาญในการปรุงหรือมีรสมือที่ดีหรือไม่ ถ้าปรุงแกงส้มได้ รส ที่เป็นแกงส้มแท้ คือมีทั้งสามรสปนกัน อย่างกลมกลืน ก็ถือได้ว่า คนนั้นมีฝีมือ เป็นการทดสอบทีเดียวละครับ แล้วก็ เอาดอกแคใส่ลงไป เป็นแกงส้มดอกแคที่มีเนื้อปลาโขลกมีเนื้อกุ้งโขลก ผสมในน้ำแกงให้มันข้น ไม่ต้องไปใส่กุ้งใส่ปลาเป็นชิ้นๆเป็นตัวๆอย่างแฟชั่นในปัจจุบัน เราก็จะได้แกงส้ม ตามตำรับโบราณ แกงเลียงนี่ก็เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ มีเมนูที่เรียกว่าแกงเลียงกุ้งสด ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ทำแกงเลียงเพราะว่าน้ำพริกแกงเลียงนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจาก มีกะปิ มีหัวหอม เนี่ยเป็นสำคัญนะแล้วก็มีพริก เป็นสำคัญ3อย่าง ตำกันเข้า แล้วละลายลงในน้ำแกง แต่ก่อนนั้นถ้าแกงเลียงก็ต้องทำแบบแกงส้ม คือต้องมีเนื้อปลาที่แกะแล้ว โขลกลงไปด้วย แต่ถ้าเป็นแกงเลียงกุ้งก็เอาเนื้อกุ้งโขลกลงไปด้วย ทำให้น้ำแกงนั้นข้น ส่วนแกงเลียงกุ้งสดสมัยใหม่นั้น น้ำแกงใสโจ๋งเจ๋ง แล้วก็มีกุ้งที่มีหางเอาไว้ตำเหงือกตำคอ ลอยลงมา ลอยอยู่ในชามนั้น 2-3 ตัว ก็เรียกว่าแกงเลียงกุ้งสดซึ่งไม่เป็นสับปะรดในการรับประทานเลยทีเดียวครับ ก็มีที่ นัดพบนี่แหละครับ ยังรักษาแนวนี้ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แต่บางทีก็ต้องทำตามลูกค้า รุ่นหลังรุ่นใหม่ๆ ที่ ไม่รู้จักว่าของเดิมนะเขาเป็นยังไง มักจะบอกว่า ไม่เห็นมีกุ้งเลยขี้เหนียว ลืมนึกไป ว่าคนโบราณเขาไม่ได้กินกุ้งอะไรเป็นตัวๆอย่างนั้นแล้วครับ ก็จะต้องอนุวัตตาม ลูกค้าที่เขา บ่น ถ้าผมไปผมจะบอกว่าของเดิมแล้วเขาก็รู้ ว่าผมจะต้องกินของเก่าๆมีแกงสับนกที่อร่อยอร่อยมากปลากระทิงย่างนี่ เอามาแกงคั่ว ใส่ลูกตะลิงปริง ทุกวันนี้ คนรุ่นหลังๆนี่ ไม่รู้จักแล้วว่าไอ้ตะลิงปริงเนี่ยมันเป็นยังไง เช่นเดียวกับ คนรุ่นหลังๆนี้รับประทานข้าวแช่ไม่เป็น ไพล่ไปนึกว่าข้าวแช่นั้นจะต้องมีกับ3อย่าง แบบเพชรบุรี เป็นข้าวแช่ชาวบ้าน ซึ่งมี กะปิทอด มีปลาผัดหวานหัวไชโป๊ผัดหวานหรือเนื้อฝอย ก็แค่นั้น เรียกว่าเป็นข้าวแช่ แต่ถ้ามีหัวหอม ยัดไส้ ปลาแห้ง แล้วก็ ชุบ แป้งทอดกรอบ หรือมีพริกหยวกสอดไส้ โรยไข่ให้เป็น ตาตาราง หุ้ม เมล็ด พริกหยวกสอดไส้นั้น ก็ไม่รู้จัก และบางคนบอกว่าไม่เคยกิน เดี๋ยวนี้ข้าวแช่ก็หารับประทานยากแล้วครับ ที่รอยัลริเวอร์นั้นยังพอ อาศัยอยู่ เพราะว่า แม่ครัวใหญ่ที่นั่นเป็นลูกศิษย์หม่อมหลวงเติบชุมสาย เคยทำอยู่ที่เอราวัณสมัยยัง เป็นเอราวัณเดิมยังไม่ทุบทิ้งเป็นเอราวัณใหม่ ก็ยกขบวนมาอยู่ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์ บุฟเฟ่ตอนกลางวันของเขา นอกจากจะมีอาหารไทยที่ ปรุงตามตำรับเดิมแล้ว ก็มีอาหารฝรั่ง มีอาหารญี่ปุ่นมีก๋วยเตี๋ยว และในช่วงหน้าร้อนเนี่ยจนกระทั่งสิ้นเดือน พฤษภาคม ซึ่งเป็นหน้าฝนแล้วข้าวแช่ก็ยังมีขายอยู่นะครับ บุฟเฟ่ข้าวแช่ในตอนกลางวันนี้มีคนเข้ามารับประทานกันอย่างเนืองแน่น ทางคุณสมบัติ ซึ่งดูแลเรื่อง ห้องอาหารของโรงแรมรอยัลริเวอร์ บอกกับผมว่า ในวันจันทร์ ถ้าใครไปรับประทานบุฟเฟ่ ที่รอยัลริเวอร์ ก็จะได้ลดดูเหมือนจะ 15% หรือ 10% เพราะว่าวันจันทร์นั้นมีแขกน้อย ก็จะเรียกแขกโดยการลดราวาศอก ราคา บุฟเฟ่ลงไป 15% 10% ซึ่งผม ไม่จำไม่ได้ว่าจะเป็น ราคาเท่าไหร่นะครับ ที่ Royal River นี่ก็เช่นเดียวกันไม่ปิดตอนสงกรานต์ แล้วก็ไม่ปิดวันอาทิตย์ด้วย ก็ทำให้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้วนเวียนกันอยู่ ร้านนัดพบนะฮะต้นน้ำ แล้วก็นิตยา ในเมืองทองธานี มี ร้านที่ใน Royal River แล้วก็ มีร้านญี่ปุ่นที่พออาศัย ที่ไม่ปิด เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย ที่ในซอยทองหล่อ มีร้านญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นที่มีสายพาน คือทำสำเร็จมาแล้วใส่จานมาแล้วเป็นอาหารหลายอย่าง เคลื่อนมาตามสายพาน เราชอบใจจานไหนก็หยิบลงมา ถ้าจะรับประทานของน้ำน้ำเช่นว่าชาบุชาบุหรือสุกิยากิแบบญี่ปุ่นแท้ เขาก็มีเครื่องมาตามสายพาน ที่เคาน์เตอร์ที่ท่านนั่งอยู่นั้นเขาก็จะมีหม้อน้ำซุป เพื่อให้ท่านได้ปรุงเอง จะเป็นชาบูชาบุหรือจะเป็นสุกิยากิก็ตามปรุงได้ สดสดร้อนๆด้วยตัวเอง ถ้า ของดิบที่มันขาดลงไป สายพานผ่านมาก็จ้องให้ดีแล้วก็หยิบลงมาเพิ่มเติม ไม่ต้องให้ผู้ที่มาเป็นบริกรบริการเรา นี่ก็ชื่อว่าสุกิชิสุกิชินะสุกิชิ ติดติดกัน ก็มีร้าน ไอศกรีม ซึ่งเป็นไอศกรีมที่ ทำเองปั่นเอง คือเคย เล่าเรียนอยู่ที่เมืองนอกมาเป็นเวลานาน พอกลับมาแล้ว ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่มีอะไรดีกว่าขายของหมดเปลือง โดยเฉพาะอาหาร เขาก็เปิดร้านไอศกรีมขึ้นมา ชื่อว่าทอสกานินีเป็นชื่อของคีตกวีคนสำคัญ แล้วก็ ขายไอศกรีมมากมายหลายชนิด ที่อร่อยอร่อยตามตำรับของอิตาเลียน เมื่อรับประทาน อาหารญี่ปุ่นที่สุกิชิเสร็จ เดินมา ย้อนกลับไปประมาณ2 คูหาก็ถึงร้านไอศกรีมรับประทานเป็นของหวาน ต่อไปนั้น ในซอยทองหล่อมีร้านเก่าแก่ของเราร้านคุณนายแดงร้านเรือธง ไม่ได้ไปเยี่ยมตอนสงกรานต์ไม่ทราบว่าเขาขายอยู่หรือเปล่าเพราะไปหยุดยั้งอยู่แค่สุกิชิ ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไม่ปิดตอนสงกรานต์นั้นก็คือฮานายา ฮานายาที่สี่พระยา เป็นของดีของอร่อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สนนราคาไม่ได้แพงเหมือนอย่าง ร้านซึ่งอยู่ใน โรงแรมหรูๆ เพราะว่าเขาไม่ได้เสียภาษี โรงแรม เหมือนอย่าง ที่ขายอยู่ ในโรงแรมนั้น นี่เขาเสียภาษีแบบภาษีการค้าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำให้สนนราคานี้ย่อมเยาลงมาหน่อย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ได้อาศัยร้านที่ออกชื่อมานี่แหละครับ แล้วที่ไปบ่อยที่สุดก็คือร้านต้นน้ำที่บางปะอิน ร้านต้นน้ำนี้เป็นร้านที่เกิดขึ้นมาในตอนหลัง แต่ก่อนที่บางปะอินมีร้านยางเดี่ยวหรือยางโทน อยู่ที่หน้าวัดชุมพลนิกายาราม ร้านนั้นย่างกุ้งเผา อร่อยเหมือนกัน เป็นร้านที่เชลชวนชิมมานาน นับสิบสิบปี ส่วนต้นน้ำนั้น เป็นร้านที่มีทำเลดีอยู่ติดแม่น้ำเลยทีเดียวล่ะครับ แล้วก็มีกุ้งเผาที่มีผู้ส่งกุ้ง มาจากแหล่งต่างๆคือคุณสนั่นสมควรที่ไปเปิดร้านชื่อร้านปลาสามน้ำอยู่ที่เคหะชุมชน แถวแถวปากเกร็ดวัดกู้ เป็นผู้ส่งกุ้งส่งปลามาให้ร้านต้นน้ำผมไม่ได้โผล่ไปที่ร้านยางโทนหรือยางเดี่ยวของผมนานแล้วครับ ไม่จุดติดแงกอยู่แค่ตรงต้นน้ำ แล้วก็ในช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์ก็ มีอากาศอบอ้าว ได้ไปรับประทานอะไรที่ริมน้ำมีลมพัดเย็นสบายก็ค่อยคลายร้อนลงไป พอที่จะรับประทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อย นี่ผมก็ชี้แจงมาทั้งหมด ก็เลือกไปรับประทานเอาเองก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ อากาศยังร้อนอยู่ครับ สวัสดีครับ